สวัสดีครับ วันนี้ L.A ช่วยทำครับ พาทุกคนมากินปูอัดครับผม กับบาซาบครับ ก็มาแล้วกินกับบาซาบครับ นี่ รสแซ่บเผ็ดไหม ต้องกินกับผักดู ผักกระถิน เฮ้ย รสชาติอร่อยครับ ขึ้นจมูกไหม วาซาบครับ